มีผลงานให้ได้เห็นแบบไม่ขาดตอนเลยจริงๆสำหรับผู้กำกับนักแสดงมากความสามารถ โอริเวอร์บีเวอร์ กับผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุดที่ได้นำเรื่องราวของทีมสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี กับคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับหมวกไหมพรมและแว่นตาที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือ สารวัตรแจ๊ะ หรือพันตำรวจตรีธัญพีรสิทธิ์จุลพิภพ มาทำเป็นซีรีส์ แปด ตอนจบในชื่อ เปิดโหมดล่าอย่าท้าทายระบบ ที่จะออนแอร์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ให้ได้ชมกันในวันที่ แปด มีนาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งแรงบันดาลใจก็เพราะต้านกระแสความฮอตของสารวัตรแจ๊ะไม่ไหว นอกจากจะเป็นขวัญใจคนรุ่นใหม่แล้ว ยังทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจดีขึ้นอีกด้วย และที่สำคัญตนอยากนำเสนอให้ประชาชนได้ตระหนักรู้ถึงเล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพ เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียมากขึ้นไปอีก
เรากำลังมีซีรีส์ เปิดโหมดล่า อย่าท้าทายระบบ ซึ่งเรากำลังถ่ายทำอยู่ เราก็คงจะได้ดูกันต้นเดือนมีนา นะครับ เป็นซีรีส์แปด อี พี ก็มี ตัวอย่าง teaser ให้คุณผู้ชมได้เห็นเห็นไปบ้างแล้วนะครับ ตัวซีรีส์ก็จะเป็นเรื่องราวของ สารวัตรแจ๊ะกับกลุ่มทีมงานของเขานะครับ ที่เป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นที่สนใจของประชาชน เราก็นำเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นนะครับมาเข้ามา นำเสนอในรูปแบบของซีรีส์ซึ่งจะจบเป็นตอนๆหรือเรียกว่าเป็นคดีคดีไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของกลุ่มคนทำงานยุคใหม่ ที่มีวิธีคิดวิธีการวางแผนวิธีเข้าจับกุมนะครับ ในรูปแบบ ที่สิ่งที่เขาทำแล้วออกมาเป็นภาพเสนอทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ กระแสกระแสนิยมกระแสสังคมณเวลานั้นตอนนี้นะผมบอกได้เลยว่าน้อยคนที่จะไม่รู้จักสารวัตรแจ๊ะด้วยวิธีการทำงานของเขา รูปแบบการทำงานนะครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ทำให้ ภาพลักษณ์ของตำรวจ ดีขึ้นมา วัยรุ่นชื่นชอบในอัตลักษณ์ในท่าทางภาษานะครับ ผมก็เลยนำตรงนั้นอ่ะมานำเสนอกับบอร์ดบริหารของช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ก็อนุมัติให้มา ให้มาทำเป็นซีรีส์มีความยาวแปดตอนแล้วก็ ผมผมนอกจากนอกจากความบันเทิงของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ยังได้ในแง่มุมที่สะท้อนจากสิ่งที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจทำ นะครับเราอาจจะเห็นในภาพข่าวว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีการหลอกลวงในภาพข่าว ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นตัวย้ำเพื่อให้คนในสังคมได้รู้เท่าทันกลและก็เล่ห์เหลี่ยมของคนร้ายที่จะมาถึงภัยตัวเอง อ่าเป็น เป็นเป็นกระจกสะท้อนอีกกระจกหนึ่งจากหน่วยงานรัฐที่จะทำให้เราตระหนักแล้วก็พึงระวังกับภัยสังคม ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่อาจจะเกิดขึ้นกับเราหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เรารู้จักหรือว่าญาติพี่น้องนะครับซีรีส์เรื่องนี้ก็จะแฝงด้วยสาระและบทสรุปตรงนี้เอาไว้อย่างดีเลยครับ เรามีคดีจริงแต่เราเปลี่ยนสถานที่ชื่อตัวละครทั้งหมดจริงๆเดิมทีสารวัตรชื่อชื่อสารวัตรแจ๊ะใช่ไหมครับแล้วแต่ในเรื่องเนี่ยรับบทโดยคุณเบนสันติราชเราเปลี่ยนชื่อเป็นสารวัตรเจมส์ นะครับ วิธีการและคดีเหมือนกันแต่สถานที่ต่างกันชื่อของตัวละครก็จะชื่อต่างกันแต่กรรมวิธีของคนร้ายที่กระทำกับคนในสังคมคือรูปแบบเดียวกันการเข้าจับกุมแบบแผนวิธีการที่จะไปดักคนร้ายและจับนำมาดำเนินคดีคือรูปแบบเดียวกันครับ คุณเบนสันติราชก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ทางช่องได้วางมานะครับแล้วก็ยังมีอีกสี่นักแสดงที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นคุณเติร์กคุณอ้ำแล้วก็คุณทศนะครับ เข้าเข้ามาเข้ามาที่จะ เข้ามาร่วมตรงนี้แล้วก็ยังมีนักแสดงรับเชิญนักแสดงหน้าใหม่อย่างคุณชิคเก้นเนี่ยนะครับก็เข้ามา สร้างสีสัน ตัวละครแต่ละตัวละครจะมีบุคลิกและลักษณะที่แตกต่างกันไป ตัวซีรีส์เองไม่ได้นำเสนอเรื่องดูจริงจังจนน่าเบื่อความน่ารักของเขาทั้งสี่คนเวลาเราดูสารวัตรแจ๊ะเราจะเห็นมุมหล่อมุมเท่มุมน่ารักเวลาเขาเข้าจับกุมเขาจะดุดันเพราะเขาเป็นคนถือกฎหมายอยู่ใช่ไหมครับชั้นใดก็เป็นฉันนั้นกลุ่มสี่คนนี้ก็จะมีมุมน่ารักมุมความกันเป็นกันเองนะครับแล้วเวลาเข้าจับกุมเนี่ยก็จะดุดันนะครับแล้วก็จริงจังกับคนร้ายที่เป็นภัยต่อสังคม แบบเดียวกันเลยครับ ก่อนที่เราจะนำเสนอกับทางช่องเราได้มีการพูดคุยกับผู้การจ๋อแล้วก็สารวัตรแจ๊ะ แล้วก็มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องเพื่อจะนำเสนอเรื่องราวนะครับ ที่เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่จะมาสะท้อนให้กับคนในสังคมได้พึงระวังอันนี้มีการคุยแล้วก็มีหนังสือได้รับการตอบรับและอนุญาตให้นำทั้งชื่อชื่อของของของหน่วยนะครับมาทำการถ่ายทำได้เนี่ยครับ ราบรื่นนะครับแล้วก็ตัวแสดงทั้งหมดก็เข้าถึงบทบาทนะครับอาจจะยากในเรื่องของภาษากฎหมาย อาจจะยากในเรื่องของวิธีการปฏิบัติพึงให้เป็นเหมือนตำรวจมากที่สุดเท่าที่เท่าที่มากได้แต่เนื่องจากทุกคนทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทั้งท่าทางกริยาภาษาที่ใช้ลักษณะคำ นะครับในมุมที่เขาอยู่กันเองก็จะเป็นภาษาปกติที่ที่ที่คุยกันแต่ในวันหนึ่งที่เข้าจับคนร้ายหรือผู้กระทำผิด ภาษาของกฎหมายในลักษณะการอ่านหมายจับต่างๆอันนี้ก็จะให้ความสำคัญเพราะมันเป็นภาษาทางราชการนะครับพวกเขาก็ได้ทำการฝึกฝนแล้วก็ ไปเรียนรู้นะครับแบบอย่างท่าทางการพูดมาเป็นอย่างดีอันนี้ผมไม่มีปัญหาเกี่ยวกับกลุ่มตัวตำรวจตรงนี้เลยครับ เราถ่ายทำไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนะครับแล้วก็เราพร้อม on air ในต้นเดือนมีนานะครับแล้วก็ทั้งเดือนมีนาเราก็จะได้เห็น ทั้งแปด อี พี แต่ว่าไม่ต้องห่วงทุกอย่างผ่าน การถ่ายทำได้อย่างราบรื่นนะครับแต่ว่าต้องขอขออันนึงนะครับว่า อาจจะเห็นผมเป็นคนกำกับ อย่าเพิ่งมองภาพว่ามันจะมีระเบิดมียิงนะครับเพราะว่า ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ของการ สืบ แล้วสวนแล้วก็สอบแล้วจับแล้วนำผู้กระทำผิดเนี่ย เข้าไปดำเนินคดีนะครับคดีที่เกิดขึ้นในเมืองนะครับคดีที่เป็นคดีที่เป็นภัยใกล้ตัว ฉะนั้น ยิงบู๊ระเบิดเนี่ยมันมันมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแต่ว่าความสนุกที่มันเกิดขึ้นก็คือ คนร้ายพวกนี้ เรามีวิธีการยังไงที่เราจะเข้าไปจับกุม ส่วนเราที่เป็นคนดูเราจะได้ความรู้และพึงระวังให้กับตัวเราเองรวมถึงญาติพี่น้องที่จะต้องคอยระวังกลุ่มคนแล้วผมยกตัวอย่าง call center นะครับ วันนี้กลุ่ม call center มีวิวัฒนาการและมีรูปแบบ ที่พัฒนาขึ้นใช่ไหมครับ พอเราจับแบบนี้ได้เขาก็จะไปเขาก็จะทำแบบอื่น ในเรื่องนี้ก็จะมีอยู่ อี พี หนึ่งที่เป็นเรื่องของกลุ่ม call center เหมือนกันให้เราได้พึงระวังให้เราได้ตระหนักกับลักษณะแบบนี้ให้เราได้ฉุกคิดแล้วก็วิเคราะห์ก่อนก่อนการตัดสินใจที่เราจะทำให้เราต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทองให้กับกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังผมคาดหวังในมุมของสังคมที่อยากจะให้ ตระหนัก และได้รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนร้ายที่มีการพัฒนาการ ที่จะทำก่อให้เกิดความเสียหายให้กับผู้คนในสังคมนะครับ อย่างน้อยๆก็จะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เป็นกระจกเงาสะท้อน ให้ ให้กับคนดูได้รู้ว่า วันนี้เรามีเจ้าหน้าที่ที่คอยคุ้มครองประชาชน วันนี้เรามีคนร้าย ที่ก็ค่อยๆพัฒนาการที่จะทำ รูปแบบของการหลอกรูปแบบของการที่จะนำพาความเสียหาย เจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็ตามแบบนั้นเหมือนกัน อย่างน้อยๆ สาระ นอกเหนือจากความบันเทิงที่เราได้เห็น ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้สะท้อนให้กับคนดูนะครับของทางช่อง เจ็ด เอช ดี ได้ได้ได้พึงระวังนี่สิ่งที่สิ่งนี้ที่ผมอยากจะคาดหวังกับคนดูมากกว่านะครับ